กำจัดคราบสติกเกอร์ที่ตกค้างหนึ่งทาเนยถั่วลงบนคราบที่เหลือเชื่อหรือไม่ว่าน้ำมันในเนยถั่วทำให้กาวหลายชนิดหลุดออกได้ ทาทิ้งไว้สักครู่ก่อนเช็ดออกด้วยฟองน้ำชุบน้ำสบู่อุ่นๆสอง ใช้ผงฟูกับน้ำอุ่นขจัดคราบกาวผสมผงฟูกับน้ำอุ่นเล็กน้อยพอให้เป็นเนื้อครีมนำมาถูคราบกาวออก ถ้ามันไม่ออกให้ทาทิ้งไว้สักพักแล้วค่อยลองถูอีกทีสามใช้แอลกอฮอล์เช็ดคราบกาวใช้เศษผ้าชุบไอโซโพรพิล แอลกอฮอล์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เช็ดคราบกาวออกใช้ผ้าชุบน้ำยา ดับเบิลยู ดี สี่สิบ ถูคราบกาวออกสี่น้ำยาขจัดคราบมันอย่าง ดับเบิลยู ดี สี่สิบ อาจทำปฏิกิริยากับพลาสติกและทำให้บิดงอหรือสีซีดได้ห้าใช้น้ำยาล้างเล็บเช็ดออกควรใช้แบบที่มีสารอะซีโตนซึ่งเป็นส่วนประกอบสำคัญที่จะช่วยขจัดคราบกาว ทาทิ้งไว้ สี่ถึงห้า นาทีแล้วเช็ดออกโดยใช้ฟองน้ำถูวนเป็นวงกลม